โอ้โห โอ้โหโดนแล้ว เข้าหินแล้ว ใหญ่เดี๋ยวล้างไว้ก่อนอาจจะอยู่พี่ล้างครับ โอ้โห วอด ปลาเก๋าน่าจะกัดดี นี่ครับ เอาเลยครับ งัดขึ้นมาครับ ย่ำ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีมิตรรักนักตกปลาแล้วก็นานาคนหลังคันทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บริเวณปากน้ำแขมหนูนะครับ เอาเรือมาลงที่ครัวพัชรีนะครับเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเอาคายักมาลงนะครับตั้งแต่แรกๆนู่นครับ โอเคครับก็วันนี้มาด้วยกัน2คนนะครับผมมากับ พี่โบ๊ทนะครับตอนนี้เอาเรือลง นะครับ ก็ของผม standby เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ อาจารย์โบ๊ทก็เดินทางมาจากตราดเลยนะครับ ใจรักนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไป ตีเหยื่อปลอมนะครับเอาคายักตีเหยื่อปลอมแล้วก็เดี๋ยวมีเล่นชุด micro jig ตีหมึกนะครับแล้วก็ ตีปลาเก๋านะครับ โอเคเดี๋ยว เอาเรือลงกันก่อนครับ
โคตรไกลเอาหมาไปด้วย
เฮ้ย หมาทะเล
มันจะเลือกอะไรวะ เลือกให้ไปดู
เหมือนเดิมครับ ซีสตรีมนะครับ1ลำแล้วก็ของผมจะเป็น Big Fish 103นะครับ เดี๋ยวนี้เรา หมายของเราจะไปนู้นครับไปทางผ่านหน้าลานหินสีชมพูนะครับก็ยังไปเกาะอีกเกาะหนึ่งนะครับ ไปตีเหยื่อปลอมข้างเกาะ โอเคครับเดี๋ยวติดตามชมว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่า ดีกันเช้าๆงี้ โอ้จะหมุนอย่างเดียวไว้เรือนี่เว้ย นี่ครับโอ้เช้าอากาศดีมากอันนี้ก็จะเป็น ลานกลางเต็นท์หินสีชมพูนะครับอันนี้ของอุทยาน ของเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ ก็จะมีคนมา กางเต็นท์นะครับ คนที่มากางเต็นท์ก็สามารถมา ตกปลาได้นะครับเนี่ยช่วงเวิ้งๆนี้จะมีปลาบางช่วงก็จะมีปลาเข้าเลย เช้าๆก็ ตีปลาสากบริเวณตรงนี้ได้นะครับ วันนี้ ลมค่อนข้างจะเบา ตรงนี้เวิ้งนี้มันเป็นอ่าวบังเข้ามาด้วยนะครับ ก็อันนู้นก็จะเป็น เล็กๆตรงนู้นนะครับจะเป็นเกาะนมสาวนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นสะพานแคมหนูนะครับ โอเค ลุยต่อครับยังไม่ถึงหมาย ปลาเก๋านี่หว่า <laughs> สายบัว <laughs> สายบัวสายบัว โอเคครับเดี๋ยวลองตีหมึกดูนะครับ ก็ ริมฝั่งนี้ผมลองใช้ประมาณสัก 2.5 นี่สีส้มนะครับน้ำไม่ใสมาก ไม่รู้จะมีหมึกหรือเปล่าโอเคครับ ลองดู นู่นเนี่ย
มึงดูหัวใช่ป่ะ
ฮะ เดี๋ยวลองตีดูทางนี้ก็เดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อน
กาดมัวๆไงไม่รู้
รอแดดออกเนี่ยน้ำไม่ใสด้วยวันนี้
นะเริ่มเกิน
ท่าทางจะยาก
ลอกแล้วโดยทำไมมัน ไม่ทันมันแพงเนี่ยทำไมลอกมันถูกอะ
อะไร
อะไรโคลาโดป่ะ
ฮะ
ของลอกที่ต้องดูตัวแรกอะก่อนที่จะไปดู โบอะ พันโคตรแพงเลย พันยี่ห้อรุ่นเดียวกันอะพันมาตั้งได้แล้วว่า
หินเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ยปลาเก๋า โอ้ปลาเก๋า
เกาแล้วใหญ่เหรอ
ขาดเลย โอ้ย
ใหญ่เข้าแล้ว
โอ้ยกำลังเพลิน เนี่ยนะตั้งใจจะตีหมึก <laughs> เอ้ย เก๋าแน่นอน ใช่ น่าจะใช่พี่ หาตีมันเนี่ยแหละ เผื่อมีเก๋าใหญ่ มันไม่แน่นะ ไม่แน่เด้อ โอ้โห โอ้โหโดนแล้ว เข้าหินแล้ว ใหญ่เดี๋ยวล้างไว้ก่อนอาจจะอยู่พี่ อาจจะอยู่นะ เก๋าดอกแดงอ่ะเนี้ย เสียงช็อกแบบสีแบบเอียดเอียดเลยอะ อยู่ยังไงไม่รู้เนี่ย มุดแล้วอะ ไม่ออกเว้ยพี่โบ๊ทเว้ย ยังไงวะ
รอเรือรอ
ตอนนี้เก๋าครับ น่าจะมีไซส์ด้วยเพราะเบรกผมตึงแล้วอะ เก๋าเก๋าเก๋า โอ้โห สีอยู่สีอยู่ โอ้โห เดี๋ยวเอ้ยโอ้โหอาฮะไอตัวนี้ ไงวะ ออกไม่ออก <laughs>
เดินออกมาแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ผมไปกระตุกเป็นไง หืม ไม่ออกครับพี่น้อง
ไปตรงไหนก็ออก
โอ้โห เก๋าอ่ะ ตกกระจาย ดูแล้ว หลังครับ โอ้โห วอต โอ้โห นี่ครับ โอ้โหเก๋าอะไรเนี่ยเหมือนเป็นหมอทะเลนะครับ โหเหมือนหมอทะเลเลยอ่ะ โอ้โห นี่ครับเก๋า ใหญ่จริงครับ โอ้โห โลครับตัวนี้ คนไหนท่านผู้ชมรู้ลองคอมเมนต์ตอบมาหน่อยนะครับวันนี้ โอ้โหไซส์นี้ โลแน่นอนครับ เก๋าพันไหนไม่รู้ไม่เคยได้ครับตัวแรก โอ้โห ดิ้นครับดิ้น โลครับแน่ๆ เก๋าอะไร ช็อค40นะครับ <laughs> รอดมาได้เพราะช็อค40ถ้าช็อค สั้น ช็อคน้อยกว่านี้น่าจะขาดได้นะครับโอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โหฟาดแคมเรือเลย บอส ปลาพวกกากระมงอ่ะ อ้าวหลุดไปแล้ว เนี่ยแถวๆเนี่ยมีเนี่ย โอ้โห โอ้โหเหยื่อร่อนพอดี ไม่รู้หางแข็งบ้างพี่
ตลาดเลี้ยงยักษ์อ่ะ
เหยื่อร่อนลงพอดีอ่ะ ไม่ใช่เก๋าอ่ะ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
ไวเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว อีคูด โอ้ยซ่าอีคุด โห <laughs> มาแล้วครับปลาอีคุด มาอีกตัวแล้วครับอีคุดอีคุดกินเหยื่อจิ๊กนะครับ นี่ตัวสวยเลย ตามล่าหาเก๋าดอกแดงครับตรงนี้โอ้โหโอ้โห <laughs> สายบัวมาก่อนเลยครับ <laughs> ดอกแดงไม่ต้องสายบัวมาก่อนเลย เหยื่อปักยาวๆไปครับช่วงนี้ ปล่อยไป ลุยต่อครับ ก็ผ่านหินมาครับ หาปลาเก๋าใหญ่ครับเก๋าดอกแดง โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลุด โอ้ย ไม่รู้พี่ว่าสายวัวหรือดอกแดง แต่ตึงอยู่นะตึงอยู่นะ เอาใหม่ครับ น้ำขุ่นๆอย่างนี้ผมลองตีหมึกแล้วครับหมึกไม่ ค่อย work เท่าไหร่แต่ปลาเก๋าจะโอเคกว่า น้ำไม่ใสถ้าใสๆน่าจะตีหมึกดี แต่ลองเมื่อเช้าลองหมึกแล้ว กัดยากครับ ไม่น่า จะพลาด สายบัวครับตัวนี้ เฮ้ย อะไรวะ โอ้ยใหญ่ อาจจะเก๋าดอกแดงพี่ โอ้โห เฮ้ย มันเอาขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย เก๋าตุ๊กแกครับ ตุ๊กแก โอ้โหไอเราก็นึกว่าแบบไซส์เบ้ง แหมเผลอไม่ได้เลย น่าจะปลาเก๋าครับตัวนี้ ไม่ออกครับแล้วคันผมเล็กด้วยผมจะเล่น พวกปลาหางแข็งครับ วันนี้ใช้ไมโครจิก ออกหรือเปล่าไม่รู้ออกแล้วครับ ออกแล้วออก น่าจะเป็นสายบัวครับ โอ้ มาแล้วเก๋าพริกไทย
Okay.
ปลากับข้าวครับ เก๋ากัดดีครับวันนี้น้ำขุ่นนะครับผมตั้งใจมาตีหมึกด้วยแล้วก็ พยุงขึ้นก่อน เข้ามาตีจะตั้งใจจะเอาชุดนี้มาตีหมึกด้วยครับแต่ทีนี้ คือเนื่องด้วย น้ำมันขุ่นครับลองเมื่อเช้าไม่หมึกไม่ได้เลยครับ แล้วก็หันมาเล่นพวกปลาแทนนะครับ ถ้าเข้าใกล้ฝั่งผมก็จะเป็นตีเหยื่อปักครับอันนี้นอกๆลองหาพวกปลาหางแข็ง สละ ดูครับ หรือไม่ก็ไมโครจิกก็กูเราก็เล่นได้ครับ แต่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นหินดานๆนะครับหินกระเด็นกระเด็น เยอะครับก็เลย ปลาเก๋าก็โอกาสกัดก็มีสูงครับ แต่ก็พยายามจะไม่ให้เหยื่อ ลงไปถึงพื้นแต่ว่าทั้งที่ถ้ากอมาผ่านๆหน้า คือถ้ามีปลาเก๋าก็ดูดนะครับ มาแล้วครับน่าจะเป็นสายบัว อ๋อ ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวปล่อยตัวเล็ก นี่ผมใช้ปลั๊กดำลึกหน่อยนะครับเผื่อมี ต้อง น้ำมันขุ่นด้วยครับ ปลา เก๋าน่าจะกัดดี นี่ครับ อาริยาครับ งัดขึ้นมาครับ ย่ำ จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วหลุดแล้วย่ำโอ้ย ย่ำสวัสดบอสย่ำ ย่ำ ย่ำย่ำ โอ้ย ย่ำสวัสด นี่ครับ เบรกไม่ต้องออกเลย
ย่ำไซส์แค่หลายร้อยเนี่ย
นี่ครับ ย่ำ ไซส์นี้ถ้าเป็นตามร้านอาหาร ประมาณ6 7 7 8 ขีดครับตอนนี้ ก็ ขึ้นหลักพันแน่นอนครับขายปลาเป็นถ้าทำ ซาชิมินะครับ ย่ำนะครับ กินปักครับวันนี้ ถึงสักที โอเคครับตอนนี้ก็ถึงฝั่งพอดีนะครับก็ประมาณครึ่งวัน นะ ก็ช่วงบ่ายน่าจะมีลมนิดๆแต่ก็ไม่แรงมากนะครับ วันนี้ตั้งใจจะไปเล่นไมโครจิกแล้วก็ตีหมึกด้วยแต่ว่า น้ำมันขุ่นครับผมก็ลองเมื่อเช้าดูก็ ไม่ได้ผลครับ แล้วก็เสียโยไปตวงด้วยน่าจะเป็นเก๋าครับเก๋าลากเข้าไป ก็แล้วสุดท้ายก็น้ำมันขุ่นก็มาลองตีปักดูครับได้ผลกับเหยื่อปักนะครับวันนี้ ปลาเก๋านะครับเดี๋ยวดูผลงานกันนะครับ ผลงานโอ้โหวันนี้ นะครับก็จะมี อันนี้ไม่แน่ใจเป็นหมอทะเลหรือปลาเก๋ามุกหรืออะไรครับ ก็แล้วก็มีย่ำกุศลาดนะครับ ก็โอ้โหวันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็เป็นผลงานเหยื่อปักนะครับรวมกับ ไมโครจิกนะครับไมโครจิกก็จะเป็นเก๋า2ตัวนี้ โอเคครับสวยงามครับวันนี้ ครับไงก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมกองล่านะครับแล้วก็พี่โบ๊ทนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พักผ่อนก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ EP หน้าสำหรับ EP นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไหนต้องตกปลาชะโดบ้างนะ